โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงจะพาเพื่อนมาเล่นเกม Fortune Ox นะทุกคนหรือว่าวัวแห่งโชคลาภหรือว่า ไอ้วัวนรกนั่นแหละทุกคนไป ลุยกันมาเลยดีกว่าไม่ได้เล่นมานานมากทุกคนปกตินี่คือลูกรักเลยแต่ตั้งแต่ มีพี่เสือขึ้นมาก็ไม่ค่อยได้เล่นวัวเลยนะ มาดูวัวโดดกันดีกว่าทุกคน งบ 2,500 นะเบ็ดเริ่มต้น 50 นะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เบ็ดค่อยดูเชิงมันไปแล้วกันนะโดดไหมเพื่อนเอ้าโดดเลยมาถึง ดีเหมือนกัน กำลังจะถามเลยนะว่าจะได้ดูไหมวัวโดดวันนี้ มาถึง6หมุนก็โดดใส่เลยแล้วกันนะ ประทัดเต็มแผงมาก่อน 1,500 บาทนะทุกคน สวยอยู่ ก็ถือว่าพี่เขามาไวอยู่นะ สงสัยอยากกลับมาเป็นลูกรักม้าม่วงไงทุกคน ไอ้วัวเนี่ย ช่วงนี้เราเทใจไปให้พี่เสือแบบเต็มๆเลยนะเพราะว่า พี่เสือแบบ มีฟีเจอร์ไง มีฟีเจอร์มากกว่านะ เหมือนแบบแตกนอกที่มันเต็มแผงมันก็คูณ10อะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเดียวกันแต่ถ้าเป็นวัวเนี่ยต้องเป็นตัวเดียวกันอย่างเดียวนะทุกคน เอ้ย ไม่โดดตำลึงมาแทนไงล่ะ ไม่โดดแต่ตำลึงมาแทนมาอีก 1,550 สวย ขึ้น 4,000 ละทุกคน เฮ้ย มาดีแปลกๆวะเนี่ย ทรงมาดีแต่แรกเลยเหรอ โดดไหมไม่โดดก็วันนี้นะทุกคนม้าม่วงก็เล่นอยู่ที่เมกาเกม65นะครับผมใครที่สนใจอยากจะมาเล่นที่เดียวกันกับม้าม่วงนะก็ กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปกันได้เลยนะทุกคน เมื่อกี้ตอนพูดอยู่เหมือนไอ้วัวมันยึกยักยึกยักจะโดดไม่โดดอยู่นั่นแหละมาอีก 1,000 กลับมา 4,000 เหมือนเดิม มาดีจริงอะ ปกติมีใครไหมเพื่อนๆคนไหนที่เล่นบ่อยๆไหมทุกคนอยากรู้ว่ามันมาดีแบบนี้ไหมอะ เพราะว่ามาม่วงไม่ค่อยได้เล่นเลยนะทุกคนช่วงนี้อันนี้คือนึกแบบอยากมาเล่นเฉยๆเพราะไม่ได้เล่นนานนะ แต่ก่อนมันเป็นเกมลูกรักมาม่วงไงดูดิยึกยอกยึกยึกอยู่นั่นแหละ ยึกยักจริงๆดีอุ้ยแต่ตำลึงมาบ่อยมากนะเพื่อน ถ้าไปเล่นไปนะมาบ่อยจริงวันนี้ 1,500 มาอีกแล้วสวยงามทุกคน ขึ้น 5,000 ว่ะเพิ่มเบ็ดดีกว่าทุกคนมา ไปเบ็ด100เลยละกันนะตำลึงมาดีไหนดูดิเบ็ด100จะมาไหมนะ โดด ไม่โดด อยากรู้ว่าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นไอ้วัวบ่อยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงไหมทุกคนหรือว่าอันนี้มันแค่มาม่วงโชคดีเฉยๆตำลึงมาอย่างบ่อยอะเบ็ด50อะ โอ้เบ็ด100ก็ เริ่มแสดงผลเอ้านี่ไงล่ะ อย่าไปแซว <laughs> มาอีก 3,000 นะทุกคน โอ้โหพูดไม่ได้เลยเขาเรียกว่าเอาตำลึงมายัดหน้าเลยนะทุกคนเมื่อกี้นี้ โอ้โหของจริงครับพี่วัว จะต้องกลับมาเล่นมันบ่อยๆแล้วว่ะทุกคน หรือมันกำลังล่อซื้อเลยอยู่วะ แล้วเมื่อไหร่จะโดดอ่ะ อ่ะ นี่ไงทุกคนโดดให้ โอ้โห เฮ้ยทักอะไรไม่ได้เลยว่ะทุกคนวันเนี้ย <laughs> ทักปุ๊บเหมือนเขาแบบตอกหน้าเราเลยนะตั้งแต่ทักว่าแบบตำลึงหายไปปุ๊บแม่งเอาตำลึงมา พอถามเมื่อไหร่จะโดดก็โดดให้ซะเลยไง <coughs> แต่ขอแบบเต็มแผงนะ ประทัดก็เอาหมดละ ถ้าประทัดก็น่าจะ 3,000 นะทุกคน อะไรก็ได้ขอแค่ เต็มแผงเต็มกระดานหุยอังเปาอุ้ย 10,000 เลยนะทุกคน เอาเลิกดิ <laughs> เลิกเลยดิครับรออะไรอ่ะไหนๆก็จ่ายดีขนาดนี้แล้วทุกคน ขึ้น 15,000 โอ้โหอย่างเปาเต็มแผงเบ็ด100เอาว่ะ ตอนเรากันแบบอบอุ่นนะแดบยาวๆไปนะทุกคนดูวัวดิวัวทองคำมันแดบนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้มาม่วงก็พอเลยแล้วกันนะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนแล้วก็ ใครที่อยากให้มาม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูนะก็คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาม่วงจะเล่นให้ดูอย่างแน่นอนนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆที่มาม่วงจะ เล่นแล้วก็ลงไปในช่องให้ดูนะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อนสำหรับวันนี้มะม่วงก็ พอแค่นี้นะทุกคนก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย